โอเคกับสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมและวันนี้เราก็อยู่กับรายการวิจัย raid กับ Dr.Sompoke ฮะก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าแต่ละรอบชื่อรายการจะไม่เหมือนเดิมนะ <laughs> โอเคมาอันนี้ก็มันมีโซนใหม่เนาะจริงๆก็มาอัปเดตมาสักพักสักหลายวันแล้วล่ะแต่ว่าผมเพิ่งจะว่างทำนะครับก็ขออภัยด้วยที่ช้านิดนึงนะฮะก่อนอื่นเลยเอ้ยผมจำไม่ได้แล้วมัน category อะไรนะอ๋อโอเค Youth Zone Youth Zone โอเคครับ มา ก่อนอื่นเลยครับผมเราต้องทำการเปิด search หาตัวจาก category Youth Zone นะครับผมพิมพ์ไปเลยครับ YOU นี่เลยจ้ะ โอเคแล้วนี่ก็เป็นตัวทั้งหมดที่ขึ้นมานะครับผมนะ ก็เอาจริงๆก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะนะ แต่มันมีตัวตึงๆให้เราเล่นอยู่นะครับก็คือมีคีอะไรวะลืมชื่อคิริโตะ เอามีคิริโตะนะครับผมมี เมลิโอดัส มีม็อบ อันนี้มาฮิโตะผมต้องใส่ไหม ใส่ไปด้วยก็ได้คือตัวมันเก่งอยู่นะเก่งในเรื่องการแบบโจมตีนะฮะ skill โคตรกระโปกโอเคต่อมาก็จะมีจากตัว Star Pass อันนี้ก็เป็นตัวจากตู้ Stardust โอเคก็มีตัวนี้อีกแล้วก็มีนารันชาด้วยมีไอจังด้วยนี่เราจะ buff ได้หรอ มี S ด้วยนะฮะ แต่ตัวส่วนใหญ่ก็คือเป็นตัวจากตู้ Stardust เนาะคุณผู้ชม เอ๋ เราใช้ตัวนี้ได้ด้วยหรอถ้าผมเอาไป EVO เป็น6ดาวมันจะใช้ได้ไหมน่าสนใจน่าสนใจ โอเคแต่ช่างมันเถอะครับเราเอาเป็นตัวที่เรายังมีอยู่แล้วกันก่อนอื่นเลยนะครับถ้าเราจะไปวิจัย raid เราต้องไป test ดูก่อนว่าไอตัวที่มันขึ้นมาเนี่ยตัวไหนสามารถวางได้บ้างนะครับโดยผมจะเอาตัวเก่งๆที่มันมีทั้งหลายนะไปลองวางก่อน ไปลองวางให้หมดเลยแต่จริงๆไอตัวนี้มันหาไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นผมตัดทิ้งไปเลยแล้วกันมิโดริยะนี่มันเก่งไหมผมไม่ค่อยมั่นใจในความเก่งมันสักเท่าไหร่นะไอมิโดริยะเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่าตัวมันมีในเกมผมใส่ไปก็ได้ <laughs> ถือว่ารอบแรกเราไป test ก่อนว่าตัวไหนวางได้ไม่ได้บ้างนะครับแล้วค่อยมาตัดสินใจอีกทีนึงว่าเราจะเล่นเป็นตัวอะไรนะครับผมก็อย่างว่าแหละมันคือการวิจัย raid แล้วบางคนก็บอกเฮ้ยทำไมผมเอาตัวนั้นลงไม่ได้ตัวนี้ลงไม่ได้ผมแนะนำนะก่อนอื่นเลยนะ น้องเปลี่ยนภาษาก่อน เปลี่ยนภาษาเกมให้เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับเพื่อความชัวร์ความถูกต้องในการเลือกด่านนะครับ รอบที่แล้วนี่แบบอะไรนะเอามิคาสะวาง Prodigy Zone ไม่ได้ผมนี่งงตืบเลยเสียเวลาผม test ชิบหาย เพราะฉะนั้นคุณเช็คดีๆก่อนเช็คด่านดีๆก่อน โอเคครับมาเริ่มวางเฮ้ยคิริโตะวางได้ เมเลียดัสวางได้ ม็อบวางได้ มาฮิโตะวางไม่ได้นะครับ เดกุวางได้ โกเทนวางได้นะครับผมโอ้ แล้วก็ออกมาเป็นตัวแรกเป็นบอสเลยใช่ไหมเลือด70ล้าน7เอ้ยไม่ใช่70ล้านดิโอ้โห70ล้านตีทีเดียวตายละ750ล้านนะครับมี skill อะไรไหม Stun ไหม ไม่ stun นะ ถือว่า สบายๆครับผมว่าตัวนี้บอสตัวแรก โอเคตัวที่สองเป็นตัวโคลนนะครับผม ตัวโคลน แล้ววิ่งไวด้วยนะตัวโคลนตัวนี้มันวิ่งไวด้วยว่ะคุณผู้ชมดูดิอันนี้ผมไม่ได้คูณ3นะเป็นตัวโคลนที่วิ่งโคตรไวนะฮะโอเคถอดมาฮิโตะออกครับผมตอนนี้เรารู้แล้วมาฮิโตะวางไม่ได้นะครับในบรรดาพวกนี้นะครับมาฮิโตะวางไม่ได้ส่วนฮิริโตะม็อบเมลิโอดัสวางได้หมดเลยนะครับ ต่อมา ผมต้อง test ให้ตัวแบบนี้ด้วยไหม ผม test ให้ด้วยก็ได้ เอาตัว Star Pass เก่าด้วยก็ได้อะอันนี้คือผม test วางให้ดูเฉยๆนะแต่ผมจะไม่เอามาเล่นนะครับผมจะเอาแค่ตัวที่มันแบบยังทำได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยมาเล่นนารันชาตัวนี้วางได้อยู่แล้วเนาะ อ่ะ S ไปลุยกันต่อโอเคเตรียมตัววางหนวดดำก่อนเลยครับเพื่อจะได้ slow มันฮะก็ห่างหายไปนานพักใหญ่เลยนะกับการวิจัย raid นะฮะช่วงนี้แบบคือเกมเปิดใหม่มันเปิดกันแบบลืมล่ำเลยนะครับผม ไหนจะเกมเปิดไหนจะเกมอัปเดตโอ้โหคือแบบ ดูเดือดอะช่วงเนี้ยคือดูเดือดเลย วงการเกม Tower Defense คือดูเดือดจัดเลยนะ มา S วางได้นะครับผม ตัวนี้วางได้ ตัวนี้วางได้ โอเคยูมีวางไม่ได้นะครับ ไอเนี่ย ตัวนี้วางได้เนาะ ไหนดูแต่ละตัวดิอัพในขั้น raid มันเป็นยังไงบ้างนะ ตัวนี้ระยะ80ระยะน้อยไปหน่อย เนี่ย ตัวนี้ระยะ90ก็น้อยไปนิดนึงแต่ก็พอได้ อุ๊ยอัพเกิน ตัวนี้ระยะ70โอ้โหน้อยมากอันนี้น้อยแบบน้อยจัดเลย ส่วน S ระยะ70เหมือนกันโอ้โหแต่ละตัวคือต้องใส่ออฟระยะทั้งนั้นเลยว่ะมีนารัญชาที่ไม่ต้องใส่นะฮะเพราะฉะนั้นนารัญชาจะเป็นตัวเลือกที่เราจะเอามาแน่นอนนะครับผมจากรอบนี้ที่เราได้ลอง test นะครับก็จะมียูมีที่วางไม่ได้นะครับก็ผมก็ได้ข้อสรุปมาว่าเป็นยูมีกับ มาฮิโตะเนาะที่วางไม่ได้โอเคครับ ไป เดี๋ยวเราไปนั่งจัดเซตแบบดีๆเลยดีกว่าเราจะเอาตัว damage ไปอย่างน้อยสัก3ตัวนะครับเพื่อความรวดเร็วในการเล่นนะครับผมจะเอาคิริโตะไปด้วยนะฮะเอาไปแบบตึงๆเลยดีกว่า ผมเบื่อแล้วกับการมานั่งเล่นตัวไก่ๆพอเล่นตัวไก่ๆน้องๆก็จะแบบโอ้โหพี่ทำไมพี่แบบเนี้ยตัวนี้มันก็ใช้ได้พี่ไม่ใช้อะพี่เนี่ยโดโดตึงกว่าตึงเยอะไปเลยครับคิริโตะขึ้นไหลก่อนเลยเมเรียวดัสอ่ะจัดไปม็อบด้วยไหม โอ้ไปตี7ดาวเรียกว่าตี7ดาวเอ้ยไอจังผมลืมว่ะว่าผมลืม test ว่ามันวางได้หรือเปล่าอ่ะไปผมไปด้วยเซตนี้เลยมาเดี๋ยวไปลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเกมมาช้าจัง เร็วๆดีผมจะไปเล่นเกมอื่นเหรอเนี่ย เกมเพิ่งเปิดใหม่เนี่ยผมอยากไปลองเล่นแล้วเนี่ย วาง up 1 up 2พอฮะ อ่ะ ดักตัวโคนไว้ก่อน ปั๊บคิริโตะผมจำไม่ได้ผมไม่รู้ว่าระยะมันขนาดไหนนะคุณผู้ชมไม่ได้เล่นมาสักพักละ แต่รู้ว่ามัน buff มาได้ตึงมากนะฮะอ่ะไป เนี่ย ม็อบเล่นได้ไง เอ้ยเดี๋ยวลองไอจังก่อนมัน buff ได้ปะ ดูดิ เฮ้ย ไอจัง buff ได้อ้าว จบแล้วด่านเนี้ยคิริโตะตัวเดียวก็พอมั้งระยะตีเหมือนม็อบจะต้องใส่ off ระยะนะครับคุณผู้ชมหรืออาจจะขยับออกมาตรงประมาณแถวนี้นิดนึงนะฮะเดี๋ยวต่อไปนารัญชานารัญชานี่เรารู้ความเก่งเขาอยู่แล้วนะก็ นี้เรียกได้ว่าแบบไร้ข้อกังขานะครับสำหรับนารัญชาเอฟเฟกต์มัน ผมเริ่มดูอะไรไม่รู้เรื่องแล้วว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย เดี๋ยวก่อนลูกพี่ ผมลืมไปมันเป็นตัวโคน โอ้โหแตกหนึ่ง คือผมลืมไปฮะว่ามันเป็นตัวโคนเราจะต้องวางหนวดดำเวลากันมันตัวแตกด้วย แต่ไม่เป็นไร นิดๆหน่อยๆ เอ้ย ตัว wave 3ก็เป็นบอสนะครับบอสเลือด 1.5B นะครับ wave 3เอ้ยแต่มันวาง buff ได้อย่างนี้ผมว่ามันก็สบายแล้วนะมันไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะฮะแล้วดูตัวที่เรามาดิ7ดาว3ตัวโอ้โหตึงขนาดนี้ก็คือแบบไม่รู้จะยังไงแล้วนะเมเรียวดัสนี่ผมก็ไม่รู้ว่าระยะมันอะไรขนาดไหนนะฮะ70เองเหรอ โอ้โหเมเรียวดัสดูระยะมันดีมันน่ารักเกินตีตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ตรงนี้ มันให้ผมเล่นตรงนี้ผมก็จะเล่นแค่ตรงนี้แหละ มันไม่มีความยืดหยุ่นให้ผมเลยอ่ะคุณผู้ชม โอเคผมได้ทางเลือกแล้วผมควรจะตัดตัวไหนไปบ้าง ผมจะตัดม็อบกับเมเลียวดัสออกนะฮะม็อบเนี่ยยังพอแบบ ม็อบยังพอแก้ได้ ยังพอแบบไอ้นี่ได้อยู่ ขยับมาก็ยังพอแบบชดเชยได้ใส่ off ระยะได้ ส่วนคิริโตะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเล่นได้สบายๆการวางระยะ50ถ้าใส่ off ระยะ40ก็จะเพิ่ม20เพิ่ม20ตรงนี้ก็จะเป็น90 90มีตัวไหนระยะ90ไหมจะได้เช็คก็ จะระยะเกินม็อบไปนิดหน่อย ถ้ามีเรียวดัสใส่ off ระยะก็พอเล่นก็โอเคอยู่นะครับโอเค wave 5บอสเลือด 3B นะคุณผู้ชมโอเคนี่ก็ได้อพาร่าชาร์ดมาด้วยนะครับอันนี้ก็ drop ทุก raid ไม่ใช่ทุก raid ทุกโซนยกเว้นโซน Prodigy กับ Pure Zone นะครับอพาร่าชาร์ดเนี่ยมันจะเป็นตัว ที่เอาไว้อีโวกลายเป็นในเจ้าหญิงน้ำนะครับผมเจ้าหญิงน้ำ7ดาวที่เอามาล้างได้อะครับโอเคเซตนี้ก็ผ่านไปแบบ easy เล่นโดยไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับผม คำตอบที่เราได้นะครับเหมือนเมเรียวดัสกับม็อบเนี่ยสักตัวหนึ่งนะครับต้องใส่ off ระยะนะครับก็คือ off ระยะปกติเราก็จะมี2อันอยู่แล้วใช่ไหมนั่นแหละก็ใส่ไป2ตัว ถ้าเป็นเซตนี้นะหรือไม่ใส่ก็ได้แหละเพราะผมก็ไม่ได้ใส่ใช่ไหมแต่ถ้าใส่มันก็ดีกว่าเกต่อไปครับผมก็ เดี๋ยวดูที่มีตัวอะไรอีกไปเดี๋ยวลองเอาโกเทนคูดไปเล่นดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ ระยะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง S ครับผม S นี่คือตัวเฟี้ยวอยู่แล้วนะเรารู้กันอยู่แล้วเรื่องความเก่งของ S นะครับแต่ S นี่คือมันเป็นตัวที่ได้จากตู้ Stardust นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีแค่โกเทนนะครับ โกเทนกับอะไรนะนารันชาที่หาจากตู้ธรรมดาได้แต่ว่าโกเทนเอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำหรอกตัวมันทำไปก็ไม่ได้ไปเล่นอะไรต่อนะครับผมเรียกง่ายๆว่าเป็นตัวเหมือนผมไม่อยากจะใช้คำนี้เลยนะตัวขยะ <laughs> โอเคครับระวังหนวดดำไปเลยครับวางให้ทั่วๆเลยนะครับคุณผู้ชมอิริโตะก็ผมจะเป็นขั้น 1.2 ล้านไปเลยนะ ขั้นนี้ไปเลยนะครับแรงๆแล้วก็ S วางไว้1ตัวครับ แต่ผมไม่รู้ระยะ S ว่ะ อ๋อเฮ้ย S ต้องใส่ off ระยะคุณผู้ชม โอเค S ต้องใส่ off ระยะนะครับ ไปโกเทนคูดอะ โกเทนคูดโกเทนคูดนี่ผมไม่รู้เลยนะมันปรับ buff อะไรมาอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอ้ โกเทนคูดก็ต้องใส่ off ที่มันเพิ่มระยะนิดหน่อยฮะอันนี้เพิ่มนิดหน่อยเนี่ยดูดิมันขาดอีกนิดนึงมันจะครอบทั้ง map แล้ว ต้องใส่ off ลุงก็ได้ off ลุง ก็คิริโตะไม่ต้องใส่ off อะไรเลย แล้วก็ S ใส่ off ระยะ จะ40 30ก็ได้ ไอสีเหลืองหรือสีฟ้าก็ได้นะฮะ S อะ ส่วนนารันชาไม่ต้องใส่ off แล้วก็ถ้าคุณจะเป็นเมเรียวดัสเมเรียวดัสก็ควรจะใส่เป็น off ระยะนะครับผมม็อบก็ควรใส่ off ระยะนะครับเพราะฉะนั้นก็ แต่ถ้าเกิดสมมุติแบบคุณเอาตัวที่มันจำเป็นต้องใส่ off ระยะมาแม่งทุกตัวเลยก็มึงก็เลือกเอาเองแล้วกันว่ามึงควรจะใส่ตัวไหนอะนะ คุณมีหน้าที่เลือกเอาเอง ส่วนผมแค่มีหน้าที่มาเล่นมาลอง test ให้ดูนะฮะว่ามันอะไรยังไงแบบไหน คือถ้ามันมี buff อะโอกาสผ่านมันสูงอยู่ละ ด้วย damage ขนาดเนี้ยนะ โอ้โห โอ้โหบึมบัมจัดเลย บอสอยู่ไหนเนี่ยผมมองไม่เห็นบอสเลย โอเคครับคุณผู้ชมก็มาถึงบทสรุปของการ solo Youth Zone นะครับผมนะ ก็ สำหรับตัวที่ผมแนะนำนะครับตัวแรกนะครับก็จะมีคิริโตะนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดนิดนึงฮะคิริโตะนะครับตัวนี้นะครับ1ตัวนะครับเมลิโอดัสก็โอเคครับม็อบก็โอเคครับเอาไป3ตัวเลยก็ได้นะครับส่วน6ดาวที่ผมแนะนำนะครับก็จะมีนารันชานะครับผมS ครับ ส่วนไอตัวนี้ปล่อยมาเลยฮะไก่ฮะ ไอโกเทนคูดก็โอเคอยู่ครับถ้าใครมีก็มาเล่นได้แต่ก็ถ้าใครไม่มีไม่ต้องทำนะฮะตัวมันเอาไปต่อยอดอะไรไม่ค่อยได้นะครับไม่ต้องทำนะถ้าผมแนะนำก็จะเป็นนารันชา S แล้วก็คิริโตะม็อบเมลิโอดัสก็เป็นตัวพวกนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติแบบสมมติอ่ะคุณมีแค่แบบมีตัว damage อยู่แบบอ่ะ2ตัวหรือ3ตัวแล้วมันเหลือว่างช่องนึงอย่างเงี้ยผมก็มีอีกตัวหนึ่งมาแนะนำนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ใน category use นะครับก็คือผมก็แนะนำให้สุ่มไว้นะตัวเนี้ยคือมันสามารถเอาไปลงได้ทุกโซนเลยนะครับ กลับมาตัวที่ category use ต่อนะฮะผมใส่เป็น S แล้วกันอ่ะใส่ S ไปนารัญชาไปโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอา off นะครับใส่ให้ S นะครับผมใส่ไปโอเคเรียบร้อยครับไปแล้วถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมไปครับ ก็สำหรับโซนนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะเราสามารถกด buff ไอจังได้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเฟี้ยวเลยเราไม่ต้องหยุดเวลาเล่นกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นก็เตรียมวางหนวดดำนะครับผมหนวดดำก็ให้เราวางแบบท้ายๆนิดนึงนะครับเพราะว่าไอตัวบอสตัวแรกวิ่งช้าแต่โคนวิ่งไวอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะทำให้แบบมัน slow ไม่โดนในตัว2ที่มันออกมาเว้ย โอเคครับผมจะวางประมาณตรงนี้นะครับผมแถวๆนี้แหละวางไปเถอะ อ่ะวางไป up 2ทีครับตั้งลาด โอเคเรียบร้อยไป จากนั้นรีบวางคิริโตะก่อนเลยนะครับอันนี้เรียกได้ว่าเป็น damage หลักของทีมเลยนะครับ ผม up ขั้นล้านไปเลยนะจากนั้นก็วางไอจังครับผม ไอจังเนี่ยให้ up ถึงขั้นที่มัน buff ได้ 250% นะครับแล้วก็อย่าเพิ่ง buff ปล่อยไว้ก่อน จากนั้นผมก็จะวาง S ผมจะวางตัวให้เสร็จก่อนนะคุณผู้ชมจะวางตัวให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อย up นะครับ up S เลยโอ้โอ้ พอ wave 2แล้วเราต้องเริ่ม buff แล้วคุณผู้ชมคือเรามีคิริโตะกับ S แล้วเราก็ buff ได้เลยนะครับ damage เรารุนแรงละ จากนั้นก็เริ่มค่อยๆ up ไปครับนารัญชารีบๆ up ไปครับ up ไปเลย up ไปเลยไปเลย คือ wave มันค่อนข้างเร็วนิดนึงนะฮะใครเป็นแบบพวกแบบว่าเขาเรียกอะไรระเหยลอยชายแบบผมก็อะไรฮะระวังบ้านแตกด้วย <laughs> ดูดิ wave 2แล้วจะ wave 3แล้วผมยังวางตัวยังทำอะไรไม่เสร็จเลย โอเคเตรียมวางหนวดดำตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ต้องวางไว้ด้วยนะไม่งั้นตัวโคนมันแตกแล้วคือมันจะไม่โดน slow นะฮะ เนี่ยโอเคแตกละ ตังเหลือ200,000ครับคุณผู้ชมเห็นปะคือเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เอาจูเลียสมาตังก็เหลือฟรีนะครับแต่นี้ทีนี้เราเอาจูเลียสมาไงเราก็วางไปเลยครับ up ไปเลยเนี่ย คือมันเป็น damage เสริมของทีมได้นะจูเลียสแต่ก็อาจจะต้องหาจุดวางดีๆหน่อย <laughs> อาจจะต้องหาจุดวางดีๆนิดนึงนะเฮ้ยเดี๋ยว จูเลียสโดน nerf คุณผู้ชมจูเลียสโดน nerf มัน nerf จูเลียสผมว่าคุณผู้ชม โอเคจูเลียสเอามาเล่นไม่ได้แล้วคุณผู้ชม คือเมื่อก่อนที่มันเล่นได้อะ damage มันประมาณเท่าไหร่วะ800,000มั้ง มันก็เลยสามารถแบบเป็นตัวที่เอาไปลงโซนไหนก็ได้นะฮะแต่ตอนนี้ damage มันเหลือ damage เหลือ 150,000คุณผู้ชมแบบไม่ได้ buff อะ 150,000โอเคมันใช้ไม่ได้แล้วจูเลียสโดน nerf ไม่บอกไม่กล่าวนะโอ้โห โอเคคุณผู้ชมผมขอโทษด้วยนะครับจูเลียสตัดทิ้งเลยนะครับเอามาย้อนเวลาได้อย่างเดียว <laughs> ผมขอโทษคุณผู้ชมจริงๆนะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ามัน nerf มาตอนไหนนะครับขอโทษเลยขอโทษแบบสุดๆเลยฮะ โอเคครับก็ มันใช้ไม่ได้แล้ว แต่ก็ damage 500,000นะ มันก็ถามว่าใช้ได้ไหมเฮ้ยแต่ค่ามันถูกลงนะ เมื่อก่อนค่ามันประมาณ 4-5 หมื่นนะ อันนี้เหลือ 20,000ค่าถูกลง damage น้อยลง ถามว่ามันใช้ได้ไหมก็อย่างน้อยๆก็มาย้อนได้เหรอวะ <laughs> แต่คุ้มไหมผมก็ไม่รู้นะ แต่ส่วนตัวผมว่าไม่ค่อยคุ้มว่ะ เอาตัวแบบตาม category มันมาเล่นดีกว่านะ เออมันโอ้โหเต็งเลย อุตส่าห์แบบเขาเรียกอะไรนะ proud to present อย่างมั่นใจเลยนะคุณผู้ชม แม่งใช้ไม่ได้ฮะ ใช้ได้แหละ แต่ damage 150,000ใครจะใช้วะ กูถามจริง damage 150,000ถ้า8ตัว8ตัวรวมกัน damage เท่าไหร่ 150K คูณ8 1,200,000 1,200,000โอ้โห damage 1,200,000ผมวางตัวปกติก็เกินแล้ว1,200,000อะพี่ โอ้โหพี่เล่น nerf เป็นขี้ขนาดนี้ ผมขอถอนคำพูดนะคุณผู้ชมนะ ให้อภัยผมด้วยนะฮะคือผมไม่รู้จริงๆเพิ่งรู้เลยเนี่ยเพิ่งรู้เมื่อกี้นี้เลยเนี่ย เออ ถ้าไม่เอามาก็คือไม่รู้นะเนี่ยว่ามันไปปรับมาอะไรมาตอนไหนนะฮะ ผมจำได้ว่าโซนไหนสักโซนนี่แหละ ผมยังเล่นอยู่เลยนะ เออ มันยังแรงอยู่เลย โอเค ก็จบไปนะครับ ได้พาร่าชาร์ดด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเอาไปอีโวเป็นเจ้าหญิงน้ำนะครับ Enjoy ครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย